อันนี้เรามารู้จักก่อนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าถังอะไรลูก ถังอะไร ถังออกซิเจน สายสีอะไร สีน้ำเงินหรือฟ้านะครับ อันนี้อะไร อะเซทิลีนนะครับ ถังอะเซทิลีนนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ในการผสมกับออกซิเจนนะครับ ทีนี้วิธีเปิดนะครับออกซิเจนนะครับขั้นแรกเราดูก่อนเราดูวาล์วก่อนนะครับวาล์วเรียบร้อยปิดแล้วก็เปิด ไว้ปิดไว้นะครับโอเคอันแรกเราเปิดวิธีเปิดก็คือเราเปิด ออกซิเจนก่อนนะครับเปิดออกซิเจนก่อน เปิดได้หมดเลย ตัวนี้จะมีนะครับ จะมีเกจบอกนะครับเกจนะครับหรือว่า regulator เรียกว่า regulator เกจนะครับตัวนี้จะบอกเป็นอันนี้เป็น high pressure ส่วนตัวนี้เป็น low pressure ตัว low pressure นี้ก็คือ ที่เราจะนำไปใช้งาน low pressure นะครับตัวนี้ก็คือความดันในถัง อันนี้ที่เอาไปใช้งาน เหมือนกันตัวนี้อะเซทิลีนเวลาเปิดอะเซทิลีนเวลาเปิด1ส่วน1ส่วนเท่าไหร่1ส่วน4นะครับ1ส่วน4ก็คือเปิดแค่แบ่งเป็น4ส่วนเปิดแค่1ส่วนเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดไฟลุกลามสามารถดึงปิดได้เลย ครับ เปิด เดี๋ยวนิดเดียวแค่นี้พอ เรารู้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ปิดก่อนลูกปิดก่อน